สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็คือ ได้โปรเจกต์มาหนึ่งโปรเจกต์ นะครับเป็นโปรเจกต์ มิกเลเก้นะครับตัวนี้เป็นมิกเลเก้ จากพี่ชายของผมนะครับคนหนึ่ง นะครับอันนี้คือ ร่างแบบนะครับร่างแบบมาให้ ว่าจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับชุดนี้ก็จะเป็น วี ยู ที่เป็น แบบเข็มนะครับแบบเข็มเป็น วี ยู แบบเข็ม ข้างบนนะครับจะเป็น อี คิว สิบหก band เนี่ยข้างบนตัวนี้เป็น อี คิว สิบหก band ส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันก็จะเหมือน mix ทั่วไปนะครับมี low mid high แต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่มันจะมีปรับ frequency high frequency mid frequency low แล้วก็จะมี send หนึ่ง send สองก็เหมือน mix ปกติ แล้วก็เป็น slide fader นะครับเป็นสไลด์ส่วนตัวนี้นะครับสไลด์ตรงนี้ก็คือ จะ control ระหว่าง channel หนึ่งกับ channel สองนะครับว่าจะปล่อยสัญญาณช่องไหนออก นะครับตรงนี้จะเป็น แจ็ค phone นะครับเอาไว้ฟัง เป็นหูฟังนะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น High Pass Low Pass ที่เวลาเปิดเพลงมานะครับ มันเป็นเหมือนเหมือนเครื่อง entertain นะครับตรงนี้ ส่วนชุดนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับ จะเป็น Output ที่เป็น cross นะครับ cross สี่ทาง ก็คือมี sub มี low มี mid แล้วก็ high นะครับ ตรงนี้นะครับสี่ชุด นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ปรับเสียงนะครับสวิตช์ข้างบนจะเป็น mute นะครับสวิตช์บนสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น mute นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น sub solo นะครับ sub solo ก็คือ สับสวิตช์นี้ลงปุ๊บนะครับสาม channel เนี้ย จะเงียบไปเลย จะเหลือแค่ sub อย่างเดียวนะครับ ที่ยังดังอยู่ครับเป็น sub solo ครับอันนี้ก็คือโจทย์คร่าวๆที่เขียนแบบมานะครับ เดี๋ยวค่อยมาร่างแบบนะครับ เขียนแบบแล้วก็ส่งโรงงานทำกล่อง นะครับ เดี๋ยวส่งโรงงานทำกล่องก็จะประมาณนี้หน้าตา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังด้านหลังเครื่องนะครับ ข้างหลังเครื่อง จะมี send หนึ่งนะครับ send หนึ่ง send สอง return หนึ่ง return สองนะครับคล้ายๆ mix นะครับคล้ายๆ mix แล้วก็มีจะต่างจาก mix ก็คือมันจะมี cross สี่ทาง นะครับ cross สี่ทางตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็น cross สี่ทาง นะครับก็คือ sub bass mid top นะครับก็คือ low mid high นั่นแหละ แล้วก็จะมี Input นะครับสัญญาณ Input เข้าก็คือ Channel หนึ่งนะครับ Channel ที่ หนึ่ง จะเป็น phono นะครับ phono ใช้กับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ Channel หนึ่ง ส่วน Channel สอง จะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับก็คือเสียบพวก ซี ดี นะครับเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แล้วก็มีแจ็คแจ็คในนะครับ ส่วน Channel สาม สี่ ห้า นะครับก็จะเป็นเหมือน mix ทั่วไปเลยนะครับเป็นใช้แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับปลั๊กไฟ นะครับอันนี้คือด้านหลัง นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะมาออกแบบกล่องนะครับออกแบบกล่องโดยใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับออกแบบกล่องแล้วก็ส่งให้โรงงาน ทำกล่องให้ นะครับ ตัวนี้นะครับกล่องก็ได้ออกแบบมาเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะครับฝั่งนี้ด้านหน้า ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังนะครับก็คือโดยมีต้นแบบมาอย่างนี้ ครับมีแบบมาแบบนี้ ออกแบบนะครับเดี๋ยวก็จะส่งแบบตัวนี้นะครับให้โรงงานสั่งผลิตกล่องนะครับสั่งโรงงานผลิตกล่องให้ ก็อาจจะใช้เวลา เกือบอาทิตย์อยู่นะครับสำหรับกล่องนี้นะครับอาจใช้เวลาเกือบอาทิตย์ นะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับว่า กล่องเสร็จออกมาครับมันจะเป็นแบบไหน นะครับนี่คือกล่องที่เราออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้นะครับโรงงานบอกว่าใช้เป็น AutoCAD นะครับ AutoCAD ออกแบบก็ออกมาในประมาณนี้เลย นะครับเมื่อเราได้ได้ขนาดนะครับขนาดของรู รู volume นะครับแต่ละชุดแล้วนะครับเราก็จะไปออกแบบ แผงวงจรได้แล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าเรารู้ระยะแล้วว่า volume แต่ละตัวจะอยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็จะไปออกแบบแผงวงจรรอกล่อง นะครับในระหว่างที่เราสั่งผลิตกล่อง นะครับระหว่างที่เราสั่งผลิตกล่อง โอเคนะครับ ในตอนนี้นะครับผมมีการแก้แบบ นะครับแก้แบบชุดข้างด้านหลัง นะครับด้านหลัง ตรงนี้นะครับสองตัวสองชุดตรงนี้นะครับก็คือ แบบแรกที่ส่งไปให้ นะครับก็คือมันมันจะมี output แค่สี่ output นะครับอันนี้ก็คือจะเพิ่ม output มาอีกสอง อีกสอง output ก็จะเป็นหก channel นะครับหก output นะครับอันนี้แก้แบบก็เดี๋ยวจะส่งให้โรงงานทำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเจ้าของพี่เจ้าของเครื่องนะครับตรวจดูแล้วก็ บอกว่าอยากได้ตรงนี้เพิ่มนะครับอีกสองชุดนะครับโอเคอันนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับก็ทำให้ เรียบร้อย นะครับตรงนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ output นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ output ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ input ตัวนี้นะครับเป็นวงจรแรกที่ทำก็คือ อี คิว แปด band นะครับ แต่ อี คิว ในเครื่องนะครับ อี คิว ในเครื่องจะใช้เป็น สิบหก band นะครับใช้เป็น อี คิว สิบหก band ตัวนี้ก็คือผมจะใช้ จะใช้สองบอร์ดนะครับสองบอร์ดก็คือบอร์ดละ แปด band นะครับเผื่อ ไปทำเครื่องอื่นด้วยนะครับก็คือเป็น อี คิว แปด band นะครับ ออกแบบเสร็จเรียบร้อยอลืมไปนะครับ เครื่องนี้นะครับจะใช้บอร์ด DSP สอง ตัวนะครับ เขียนโปรแกรมเป็นบอร์ด DSP สอง ตัวนะครับ DSP สอง ตัวแล้วก็เหมือนดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับ อันนี้ก็คือ EQ แปด band เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทั้งจะก็จะทำทั้งหมดก็จะมี balance in นะครับ balance out EQ Pre นะครับ เดี๋ยวให้ดู จะมีตรงไหนบ้าง แป๊บหนึ่งนะครับเปิด AutoCAD นะครับ อ่าวงจรที่จะทำก็คือมี EQ นะครับ EQ จะเป็น Analog นะครับ สิบหก band ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนวงจรนะครับ ตรงนี้เขียนวงจรนะครับ ส่วน cross สี่ทางนะครับ จะใช้ DSP ในการ control นะครับ control cross สี่ทางทำวงจรก็จะมี Balance In นะครับ Balance Input นะครับ Balance Output นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า อันนี้ก็คือ EQ แปด band เสร็จไปแล้วนะครับ EQ แปด band เสร็จไปแล้วจะใช้ สอง บอร์ดนะครับ แปด band ตัวนี้นะครับ ใช้ สอง บอร์ดนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ อันนี้ก็คือวงจรที่เขียนเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ จะใช้อยู่ประมาณนี้ มันจะมี pre phono นะครับ pre phono มีภาคจ่ายไฟนะครับ pre แปด band แล้วก็ สี่ band สี่ band boost นะครับ สี่ band ที่เป็น cross แล้วก็ balance out balance in เป็น volume นะครับแล้วก็วงจร send low pass high pass music นะครับ แล้วก็ phone out นะครับ แล้วก็ frequency ใหม่นะครับ DSP มาดูวงจร DSP นะครับ ตัวนี้จะมี MCU อยู่ในบอร์ดนะครับ วงจรนี้จะเป็น MCU อยู่ในบอร์ดด้วยนะครับ วงจร DSP ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ DSP ตัวนี้นะครับนี่นี่นะครับ เดี๋ยวมารอดู นะครับ ตอนนี้ก็คือสั่งบอร์ด ดี เอส พี ไปแล้วนะครับ ก็คือ อีกประมาณ สี่ห้า วันบอร์ดก็น่าจะมานะครับ เดี๋ยวถ้าบอร์ดมาก็จะได้ มาดูบอร์ด ดี เอส พี กันนะครับ ผมใช้ เอ ดี เอ ยู นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง เป็นบอร์ดที่ผมถนัดนะครับ ก็ประมาณนี้ มาดูนะครับ ตอนนี้นะครับบอร์ดก็มาแล้วนะครับ ดี เอส พี สองตัวนะครับ เป็น เอ ดี เอ ยู หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็น ดี เอส พี สองตัวนะครับ ส่วนปริ้นนะครับ แผ่นวงจรก็กำลังสั่งอยู่นะครับ แล้วก็ กล่องนะครับ กล่องก็กำลังทำอยู่ นะครับ กล่องก็คือตอนนี้เราได้ตัวแรกมาก่อนเลยนะครับ ก็คือบอร์ด ดี เอส พี นะครับ ตอนนี้เราก็รอวงจรนะครับ รอวงจรแล้วก็รอกล่อง อยู่นะครับ นี่ตัวนี้ มาดูตัวต่อไปที่มานะครับ เรา ระหว่างที่ ที่แล้วนะครับ บอร์ด ดี เอส พี มา อันนี้ก็คือ วี ยู นะครับ เป็น วี ยู แบบ เข็ม นะครับ แล้วก็มีบอร์ดคุม ก็คือหนึ่งบอร์ดนะครับ มันจะคุมไอ้ตัวนี้ สองตัวนะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็คือ หน้าตากล่องนะครับ แต่กล่องยังไม่มานะครับ ก็คือทางร้านนะครับ ส่ง ส่งกล่องมาให้ดูก่อน เป็นวิดีโอ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือต้นแบบนะครับ ขึ้นแบบ ดูนะครับ นี่นะครับ ตามแบบนะครับ กล่อง เอ่อมันก็จะมีฝาบนปิด นะครับ กล้องนะครับ ตัวนี้ความลึกผมใช้อยู่ประมาณ แปด นิ้วนะครับ ความลึก แปด นิ้ว เพราะว่าจะใช้งานเป็นลายตั้ง นะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ข้างหลังนะครับ ก็คือตรงตามแบบที่ออกแบบไว้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้าตากล่องก็ออกมาแล้วนะครับ เป็น ข้างหลังจะเป็นสีดำนะครับ ข้างหน้าจะเป็นมีเนียม สีเงินนะครับมาดู เนี่ยร้านส่งวิดีโอมาให้นะครับ ส่งเป็นคลิปมาให้ดู สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ประมาณนี้นะครับ ความลึกแปดนิ้วนะครับ ลึกแปดนิ้ว แต่ตัวนี้นะครับผมผมไม่ได้ไปรับเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ พี่ผมไปเอานะครับ เดี๋ยวให้พี่ไปเอา เพราะว่าผมเขียนแบบแล้วก็แกจะเป็นคนสั่ง นะครับ ให้โรงงานทำให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้รับเมสเสจนะครับ ก็คือ ได้รับกล่องเรียบร้อยนะครับ นี่กำลังก็ไปเอาแล้วนะครับ ไปรับกล่องเรียบร้อย เดี๋ยวลายวงจรนะครับ ลายวงจรอีกสักวัน นะครับ ก็น่าจะเสร็จก็เดี๋ยว พี่เบสนะครับ ก็จะไปเอามาให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ บ้านหม้อนะครับ สั่งสั่งบ้านหม้อกัดลายวงจรให้ นะครับ กัดลายปริ้นให้ ก็คือทีแรกว่าจะสั่งจีน นะครับ มันมันช้านะครับ ก็เลยขี้เกียจรอ ครับ ก็ไปกัดที่บ้านหม้อนะครับ เดี๋ยวสักวันสองวันนะครับ กล่องก็น่าจะมาพร้อมกับวงจรแล้วก็อะไหล่นะครับ ที่สั่งไปก็คือรายการอะไหล่ก็เขียนสั่งไปแล้วนะครับ แกก็จะไปหาซื้อมาให้ ครับ เครื่องนี้นะครับ สวยนะครับ แล้วก็เครื่องใหญ่ด้วย ขนาดที่ออกแบบนะครับ ที่แรกก็ออกแบบ สิบเก้า นิ้วนะครับ สิบเก้า นิ้วก็คือจะพอดีกับตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็อยากได้ปีกนะครับ ก็เพิ่มมาอีก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้วมั้งนะครับ เนี่ยนะครับ สวยนะครับ กล่องสวย นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ กล่องก็ได้มาแล้วนะครับ ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือช่อง วี ยู เนี่ยนะครับ จะเป็น วี ยู ใส่อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็แผ่นปริ้นนะครับ แผ่น พี ซี บี ก็มาแล้วนะครับ แผ่นปริ้นที่กัดลายวงจรให้ อ่า นี่นะครับ ก็มาแล้วนะครับ เหลือลงอุปกรณ์นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็มาแล้ว นะครับ นี่นะครับ อยู่ในถุงนี้ ทั้งหมดเลย นะครับ มาดูกล่องก่อนนะครับ กล่องนะครับสวยนะครับ ตรงตามแบบ มันจะมีตรงนี้นะครับ ข้างหลัง ที่ผมลองนะครับ แจ็ค แจ็คไมค์นะครับ จะต้อง คว้านให้มันใหญ่กว่าเดิม ผมน่าจะเขียน เขียนแบบไปเล็กเล็กกว่า นะก็คือจะต้องเจาะก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็คือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านหลัง นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นพัดลมอ่ะลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้มีพัดลมสามนิ้วนะครับ พัดลมขนาดสามนิ้วด้วย นะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ กล่อง กล่องมาแล้วนะครับ ก็จะได้เริ่มงานนะครับ เริ่มงานแล้วก็เริ่ม test ก่อน นะครับ อันตัวแรกที่ทำก็จะผมก็จะทำอ่า balance in balance out ก่อน นะครับ ประกอบบอร์ด balance in balance out แล้วค่อยๆประกอบตรงนี้ นะครับ สวยนะครับ มาดู นี่นะครับ กล่อง เป็นมีเนียมเงานะครับ มีเนียม กล่องใหญ่นะครับ ใหญ่มาก นะครับ โอเค อ่า ตอนนี้นะครับ เริ่มประกอบ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ จะเป็น balance balance output นะครับ เป็น balance output นะครับ แล้วก็เป็น balance input นะครับ ตัวนี้เป็น balance in อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น อี คิว สิบหก band นะครับ ก็คือผมจะใช้สองบอร์ด อ่า สองบอร์ดแบบนี้ ทำให้มันเป็น อี คิว นะครับ สิบหก band นะครับ โดยใส่ที่ช่องนี้ นะ เนี่ย สิบหก band นะครับ เนี่ย ใส่ช่องนี้นะครับ ก็จะเรียงกัน สิบหก band นะครับ เป็นสองบอร์ด เผื่อว่าเครื่องไหนนะครับ ที่ไม่อยากใช้ อี คิว ถึง สิบหก band นะครับ ก็เลือกใช้แค่ แปด band ก็ได้นะครับ เผื่อมีโปรเจกต์ต่อไปนะครับ เผื่อมีโปรเจกต์ต่อไป อันนี้ก็เขียนแบบไว้รอเลย นะครับ เป็น อี คิว นะครับ อี คิว แปด band นะครับ เครื่องนี้นะครับ ทำให้ คำรามซาวนะครับ sound system นะครับ ตัวนี้ เครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวก็มาไล่ความถี่ อี คิว ต่อ นะครับ test board in board out นะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็คือรับสัญญาณ Input เข้ามา แล้วก็ส่งมาเข้านี้ เป็น balance นะครับ เป็นแบบ balance ฟังเสียง
Your mother eyes on you. Can only talk to your mind, talk to your soul.
นี่นะครับ ก็คือความเงียบ
Eyes on you. When you turn on the radio, What you're reading in the papers. See, every day you hope that there will be something new. Oh, yeah, but they try to keep you down, down, down.
โอเคนะครับ เดี๋ยวมา test ไมค์ต่อ รอบนี้นะครับ จะ test ไมค์ก็คือสัญญาณเข้าไมค์นะครับ เป็น unbalance นะครับ เป็น unbalance แล้วก็ไมค์นะครับ มาเข้าชุดนี้นะครับ เข้าชุดนี้แล้วส่งมา output นะครับ รอบแรกก็คือสัญญาณนะครับ สัญญาณ in เข้า แล้วก็ output ออกมาเข้าบอร์ดนี้ แล้วก็ออกเข้าแอมป์นะครับ แต่รอบนี้ก็คือย้อนกลับนะครับ ก็คือ input เข้าเข้าเป็นบอร์ด input นะครับ แล้วก็ output ออกเข้าแอมป์ชุดนี้นะครับ ที่ลองอยู่ก็คือเป็นชุด unbalance นะครับ ฟังเสียง อันนี้คือเร่งเสียงแล้วนะครับ โล โล โลหนึ่งสองสามสี่โล โลหนึ่งสองสามสี่โล เช็คเช็ค one two เช็คเช็ค one two โลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าโลเช็คโลหนึ่งสองสามสี่เช็ค one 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 two เช็คเช็คเช็คโลหนึ่งสองสามสี่เช็คโอเคนะครับ เสียงเงียบ